สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับเรียนออนไลน์ by Kruต่ายนะครับ ในวันนี้จะพูด ถึง หัวข้อนะครับ หลักภาษาชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า นะครับ หน่วยการเรียนรู้ต่อไปก็คือหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่สามว่าได้เรื่อง คำอุทานสื่อสารอารมณ์นะครับคำอุทานสื่อสารอารมณ์คืออะไร ไปศึกษาหัวข้อนี้เลยครับ คำอุทานสื่อสารอารมณ์บทอ่านนำสังเกตคำเพื่อศึกษา นะครับ เรื่องบ้านใกล้เรือนเคียง เอ๊ะ ใครมากดกลิ่ง อ๋อ ผู้หญิงคนข้างบ้าน อ้าว ใหญ่ไม่เบิกบาน โถ รำคาญเสียงเพลงดัง อุ๊ยตาย เกือบเสียเพื่อน เฮ้อ เพียงเตือนให้ระวัง ขอโทษที่พลาดพลั้ง อยู่ใกล้กัน อยู่ใกล้กันต้องเกรงใจ นะครับ ให้เด็กๆสังเกตคำนะครับ ที่มีอยู่ในบทอ่านเมื่อสักครู่นะครับคำที่ เน้นตัวหนังสือหนาๆนะครับ ประกอบไปด้วยคำว่า เอ๊ะ อ๋อ อ้าว โถ อุ๊ยตาย เฮ้อ คำเหล่านี้นะครับ เป็นคำที่สื่อสารอารมณ์นะครับ ให้กับผู้ฟังหรือผู้อ่านได้เข้าใจนะครับ เราเรียกคำเหล่านี้เป็นคำอุทาน นะครับ ซึ่งความหมายของคำอุทานนั้น ก็คือ นะครับคำอุทานคือคำชนิดหนึ่งที่แสดงอารมณ์ความรู้สึกต่างๆของผู้พูด เช่น สงสัย ดีใจ ตกใจ โกรธ ประหลาดใจ เจ็บปวด สงสาร คำอุทานมักจะอยู่หน้าประโยคและมีเครื่องหมายอัศเจรีนะครับ หรือที่เรารู้จักคือเครื่องหมายตกใจ กำกับ หลังคำอุทานนั้น คำอุทานไม่จัดเป็นส่วนหนึ่งของประโยค คำอุทานทำให้ผู้ฟังหรือผู้อ่านรู้ว่าผู้พูด หรือผู้เขียนมีความรู้สึกอย่างเช่นไรรู้สึกเช่นไร ในการพิจารณาความหมายของคำอุทานต้องพิจารณาให้สัมพันธ์กับเนื้อความของประโยคที่ตามหลังคำอุทานนั้นๆนะครับ นั่นคือความหมายของคำอุทาน เป็นคำที่แสดงอารมณ์ความรู้สึก นะครับ มักจะอยู่หน้าประโยค ไม่จัดเป็นส่วนหนึ่งของประโยค แต่ทำให้ผู้ฟังหรือผู้อ่านเข้าใจความรู้สึกของผู้เขียนหรือผู้พูด นั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูตัวอย่างนะครับของคำอุทาน นะครับ เช่น แสดงความสงสัย เอ๊ะ เจ้าปุยฝ้ายหายไปไหน แสดงความดีใจ ชัยโย คุณพ่อจะพาไปเที่ยวทะเล แสดงความตกใจ ว้าย หนอนอยู่ในแอปเปิล แสดงความสงสาร โถ สุนัขตัวนี้ช่างน่าสงสาร แสดงความประหลาดใจ โอ้โห ทำไมฟักทองผลใหญ่อย่างนี้ แสดงความเข้าใจ หรือรับรู้ อ๋อ ทำอย่างนี้นี่เอง แสดงความโกรธ อืม ใครมาตัดกิ่งไม้ของฉัน นะครับ เพิ่มเติมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ต้นไม้หนึ่งต้นนะครับ สามารถผลิตแก๊สออกซิเจน ให้มนุษย์หายใจได้ถึงสองคนต่อปี เพราะนั้นถ้าเราตัดต้นไม้ ถ้าต้นไม้ลดลงนะครับ คนก็จะมีอากาศบริสุทธิ์น้อยลงตามไปด้วย แสดงความเจ็บปวด โอ้ย เจ็บจังเลยนะครับ เพิ่มเติมปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ การถีบจักรยานไม่ควรถีบเร็วหรือผาดโผน เพราะอาจลื่นล้มได้รับบาดเจ็บนะครับ อ่านเขียนคล่องต้องฝึกฝนนะครับ จะอ่านจะเขียนได้คล่องคล่องนะครับ ก็ต้องอาฝึกบ่อยๆนะครับ มาดูตารางหน้าที่กับตัวอย่างนะครับของคำอุทานนะครับ หน้าที่ในการแสดงอารมณ์หรือความรู้สึกนะครับ แล้วก็ตัวอย่างคำอุทานนะครับ เช่น เข้าใจรับรู้นะครับ ตัวอย่างก็เช่น อ๋อ เออ ตกใจ เช่น ฮะ อุ๊ย ประหลาดใจ เช่น ว้าว อื้อหือ ผิดหวัง เช่น ว้า อ้าว โกรธ ไม่พอใจ เช่น แหม ดูสิ สงสาร เช่น โถ อนิจจา รำคาญ เบื่อหน่าย เช่น ฮึม เฮ้อ เจ็บปวด เช่น โอ้ย อุ้ย เป็นต้น นะครับ มาดูตัวอย่างคำอุทานในประโยค อุ๊ย เกือบตกบันไดแน่ อุ๊ย นะครับ เป็นคำที่เปล่งออกมาแสดงความรู้สึกตกใจ ว้าว ชุดนี้สวยเหลือเกิน ว้าว เป็นคำที่เปล่งออกมาด้วยความรู้สึกประหลาดใจ ชื่นชม ว้า ขนมหมดเสียแล้ว ว้า เป็นคำที่เปล่งออกมาด้วยความรู้สึกผิดหวัง อุ้ย เจ็บแผลจริงๆ อุ้ย เป็นคำที่เปล่งออกมาด้วยความรู้สึกเจ็บปวด อนิจจา เธอต้องลำบากถึงเพียงนี้เชียวหรือ อนิจจา เป็นคำที่เปล่งออกมาด้วยความรู้สึกสงสารหรือสลดใจ นะครับ อาชีพน่ารู้นะครับ เสนอวันนี้เสนออาชีพนักแสดงนะครับ นักแสดงเป็นอาชีพที่ต้องใช้ความสามารถในการถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกของตัวละครส่งไปยังผู้ชมให้เกิดอารมณ์คล้อยตาม นักแสดงจึงเป็นบุคคลที่มีความสามารถในการใช้น้ำเสียง แววตา สีหน้า และกิริยาท่าทางต่างๆตามบทบาทที่ได้รับนะครับ สรุปความรู้นะครับ ในหัวข้อนี้นะครับ ในคลิปนี้ เรื่องคำอุทานสื่อสารอารมณ์นะครับคำอุทานเป็นเสียงที่เปล่งออกมาแตกต่างจากเสียงของคำทั่วๆไปทำให้เข้าใจอารมณ์ ความรู้สึกของผู้พูดได้ชัดเจนยิ่งขึ้น โดยไม่เน้นความหมายของคำนะครับ อาจจะเป็นคำที่ไม่ได้มีความหมายนะครับ แต่ว่าแสดงให้เห็นหรือให้เข้าใจอารมณ์ความรู้สึกของผู้พูดได้นะครับ และก็ทิ้งท้ายนะครับ คลิปนี้ด้วยกิจกรรมเสนอแนะนะครับ ให้เด็กๆลองไปทำนะครับ โดยจดบันทึกประโยคหรือข้อความที่ใช้คำอุทานจากการสื่อสารในชีวิตประจำวันนะครับ จัดรวบรวมเป็นหมวดหมู่นำคำอุทานมาแต่งเป็นประโยคสั้นๆนำไปให้เพื่อนวิเคราะห์ว่าเป็นคำอุทานชนิดไหนนะครับ ให้นักเรียนแต่งนิทานเรื่องสั้นที่มีคำอุทานชนิดต่างๆในเรื่องๆนะครับสำหรับในหัวข้อหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะครับคำอุทานสื่อสารอารมณ์นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีข้อสงสัยนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ได้ไว้คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ แล้วก็ฝากเด็กๆนะครับ กดติดตามนะครับ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ